สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกมสก้านะครับก็สำหรับคลิปนี้อยู่ในป้ายดีใหม่เซิร์ฟ626 เช่นเคยนะครับก็อย่ามาลุยกันต่อนะฮะโอเคครับผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปเมื่อกี้นี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยนะครับอีกช่องหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มกันที่พันธไมตรีก่อนแล้วกันนะครับผม ลองจับคู่ดูนะครับ มาแล้วครับผม ก็เจอคู่ต่อสู้แล้วนะ โอเคอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับผมอันนี้อยู่นอกสถานที่นะฮะแต่ว่าถึงเวลาเล่นก็ต้องเล่นนะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มตีกันก่อนเลยนะครับ เอ้าเขากดยอมแพ้ใช่ไหมโอเคA10 ใช่ไหม อีลิซาดอนครับ โอเคอยู่ โอ้ง หลังเขาแสง มา ได้เวลาเริ่มต้นแล้วล่ะนะฮะเอาทีนี้เขาไม่ยอมกดยอม ทีเมื่อกี้เขากดยอมอะไรวะเนี่ย โอเค รอ cooldown ไปก่อน5 วิอีก5 วินาทีมาแล้วครับ อุ้ยเลือดลดเพียบเลย เฮ้ยได้แค่นี้เองเหรอ โอเค เอาให้จบๆกันไปแล้วกันนะ1 2 3โอ้ลิซาดอนใช่ไหมเนี่ย โอ้ผมไปกดใช้ท่านี้โอเคได้อยู่ครับ ลิซาดอนไม่ใช่สถานะลอยตัวนะครับอันนี้แค่ปกติ โอเครับไปก่อนนะลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเครับเดี๋ยวผมเก็บอีกส่วนหนึ่งไว้เล่นตอนเย็นดีกว่านะฮะเพราะว่าจับมา4 รอบนี่คือเจอ master หมดเลยนะครับผม โอเคนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไป ยูเนียนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปขนส่งก่อนนะ ให้รับของเมื่อวานก่อน เมื่อวานอีกรอบหนึ่งก็ไม่ได้เล่นนะฮะเดี๋ยวผมส่ง ขนส่งแป๊บหนึ่งนะครับผมสักครู่นะ ส่งไปเถอะนะฮะ ส่งไป โอเค เอาขนส่งเต็มเหรอ อ๋อเต็ม4แล้วนี่หว่า เต็มนี่ โอเคเรียบร้อยดีนะครับผมเดี๋ยวนะฮะ แย่งได้ไหมเนี่ยแย่งได้อยู่นะจะเป็น EXP นะครับ ยังไม่เจอที่แบบว่าแย่งได้เยอะเนาะ นี่ไงสีทอง เฮ้ยได้อยู่นะ3 ล้านกว่าเอง อ่ะลองแย่งดูแล้วกันนะ เผื่อได้ ไม่ใช่ว่าเผื่อได้เนี่ยมันได้ของอยู่แล้วนะครับ สิทธิ์ในการส่งสิทธิ์ในการแย่งก็มีจำกัดต่อวันนะ ให้ประมาณ4 หรือ 5 รอบไปแหละนะครับผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคได้ของได้อะไรมานะครับเนี่ยมันจะได้ของ ได้คูณ2ด้วยนะครับช่วงนี้ไม่เกินบ่าย 2นะ ก็เล่นไปเรื่อยนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวไปกลับว่ายูเนียนเลยแล้วกันนะฮะไหนก็ไหนละนะฮะ ส่งมาขนาดนี้แล้วก็จัดสักหน่อยนึง โอเคแล้วก็รับของนิดนึงนะครับ แล้วก็บริจาคด้วยนะฮะ เดี๋ยวมีอะไรอัพได้บ้างไปดูกันก่อน นี่อัพได้นะอัพไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะฮะ ก็ถัดไปก็เป็น บอสยูเนียนนะฮะโอเคกดไป อันไหนของเขิงที่พอจะรับได้ก็รับไปนะครับผม มีอันใหม่เข้ามาไหมอ่ะ นี่ไงมีเข้ามานะ นี่ไงแต้มนี่ไงแต้มมาแล้วเว้ย แล้วก็นี่ก็มานะ โอเคนะฮะ ร้านยูเนียนรู้สึกผมจะซื้อทิ้งไว้แล้วอ๋อยังไม่ได้ซื้อเนี่ย ลืมเหรอ พลาดได้ยังไงเนี่ยนะครับผม แลกโค้นแลกอะไรไว้ก่อนนะ อ่ะโอเคสนามฝึกเทรนเนอร์นะครับ เดี๋ยวรับแต้มรับอะไรก่อนนะ อ่ะส่งกลับไปใหม่นะครับ ส่งกลับไปใหม่นะครับผมไปกันแบบรวดเร็วนะ เวลามีน้อยครับแล้วก็บ้านเลี้ยงยูเนียนนะครับเดี๋ยวให้อาหารแป๊บนึง ก็ไปรับแต้มมาผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยผมอัพไว้ก่อนแล้วกันนะ รับเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ทีเดียวแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มายูเนียนแล้วก็ทำกิจกรรมในยูเนียนให้จบแล้วกันนะ จะได้ไม่ คงค้างกันต่อไปนะครับผม อ่ะโอเคครับ อ่ะประมาณนี้ก่อนเนี่ยค่อยว่ากันนะฮะ อ่ะถัดไปนะครับกิจกรรมต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วนะครับอีกชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะวันนี้ผมเล่นช้ามากเลยนะฮะเดี๋ยวผมไปลง ทีมข้ามเซิร์ฟกันหน่อยนึงนะครับผม อ่ะเหลือเวลาแค่1ชั่วโมงเองนะครับผมอ่ะไปกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอ่ะมาไปกันเลยครับ โอเคครับมาแล้วฮะไปกันเลย เรียกว่าไปกันอย่างรวดเร็วนะครับทันใจนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็ เผากันเลยครับมาถึง1 2 3เว็บสุดท้ายครับจัดไปก่อนเลย ตุ้ม อ่ะฝากด้วยครับใต้ดิน เย้สุดยอดนะฮะ ต้องสามัคคีอย่างนี้เลยฮะจัดไปด่านที่2ครับตามๆกันมาแล้วกัน ผมก็ไม่รู้ใครบ้างนะฮะอ่ะอยู่ จัดไปเลยครับไป ไม่ต้องเลือกนานครับ เดี๋ยวพาผ่านให้หมดนะฮะ ไปด้วยกันไปด้วยกันผมไม่เคยเตะใครออกจากทีมอยู่แล้วนะฮะ มา จัดไปโอ้เร็วมากครับลูเกีย โป้ง โอ้โหลูเกียเอาเรื่องเหมือนกันนะตัวนี้ เป็นลูเกียที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนะครับผมอ่ะไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมก็ส่งใต้ดินเล่นต่อแล้วกันนะ จัดไป เอาละครับผม เวลาเดินนะฮะต้องรีบหน่อยนะครับผม อ่ะมาแล้วนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เงียบนะครับเหมือนคลิปอื่นๆอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับโป้ง เอามาครับเวสุดท้ายแล้วนะครับ ตูมจัดไป ultimate เลย ไม่ตายนะครับอ่ะฝากลูเกียด้วยแล้วกันนะครับผม ลูเกียน่าจะไหวอยู่นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะ ไปด่านถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผม ข้างบนนะข้างบนนี้ก็จะเป็นคิว ของยูโนวาแล้วนะมาขอแจมด้วยคนนะครับไปกันเลย มาโอเคครับ อ่ะมาแล้วยูโนวาผมยิงก่อนเลยครับตรงนี้เรียบร้อย ทีนึงครับ อ่ะอีกทีนึงครับโป้ง มาแล้วครับสุดท้ายแล้ว โป้งโอ้ไม่ตายเหลือ2ตัวนะครับ อ่ะเรียบร้อยเอ้ยเหลือไม่ตายเหลือตัวนึง อ่ะโอเคเรียบร้อยครับผมก็ด่านนี้ก็ผ่านไปนะฮะ ได้หินรี stat มานะครับถัดไปเลยนะครับผมก็จะเป็นคิวของยูโนวาเช่นเคยครับด่านนี้นะอ่ะรอเพื่อนก่อนนะ อีกตัวหนึ่งนะครับผมใครก็ได้มาเลยนะฮะ อ่ะมาอีกสักตัวนึงเร็ว โอเคสวัสดีครับ อ่ะมาเลยครับผมไป ไปอย่างไวนะฮะให้ไวหน่อยครับรอบนี้ ตุ้ม โอเคครับเว็บสุดท้ายนะครับ โดนนี่ครับโดนนี่ครับอ่ะจัดการให้หน่อยครับเอาวืดไปหนึ่งฮะ สอยมันลงมาสอยมันลงมา โอเคแล้วก็จัดอันติใส่เข้าหน้าไปเลยครับเรียบร้อย โอเคได้ประดับมา2กล่องครับ ไปเลยกันนะครับ โอเคครับเรา มาต่อที่ด่าน diamond นะครับผม diamond อย่าลุย diamond ก่อนนะ ก็ไล่ๆด่านไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ ก็ตีไปเลยครับเท่าที่ตีไหวอะนะ ulti มาก็ใส่ ulti ครับ อ่ะต่อครับที่เหลือให้ลูเกียน่าจะตีหนักมากๆเอาดิเอาดิเอาไม่ตี เอาไม่ตีไป เอ้ยตีไม่เข้าเหรอ อ๋อโอเคเหลือ damage หนึ่ง จาก ulti ครับรออะไรอ่ะ ตูม โอเคครับด่านสุดท้ายแล้วนะฮะมา wave ท้าย wave ท้ายนี่โดนไปดิครับ wave ท้าย wave ท้ายก็ตีได้นะครับผมไล่ตีไปเลย อ่ะโอเคครับเรียบร้อยนะครับผมอ่ะผ่านนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ โอเคก็นะครับ เดี๋ยวมาอัพพลังกันต่อนะฮะ ก็ตัวละครก็ ไม่รู้จะอัพตัวไหนแล้วนะพลังมันอัพไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น ฟาร์มของกันก่อนแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรให้จับเลยนะครับผมลืมดูพยากรณ์อ่ะไม่มีใครมาบอกพยากรณ์ผมเลย <laughs> โอเคครับ CMC ก็สุ่มแล้วนะ เดี๋ยวไล่เก็บแต้มกันแต้มผมก็เก็บมาแล้วนะครับ155คะแนนนะครับ วันหนึ่งเนี่ยมันสามารถเก็บแต้มได้ประมาณ200นะรับของก่อนนะครับ โอ้โหได้เศษปั๊มเพียบเลยนะครับ เอาไปใช้ให้เต็มที่ ก็รับไปเลยนะครับ เรามีหน้าที่รับของก็รับไปนะครับ เดี๋ยวรับเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอัพที่หลังนะครับเดี๋ยวหลัง ตรงนี้ไปค่อยไปอัพที่หลังเลย โอ้ วันนี้อากาศมันร้อนนะฮะ ลุยกันต่อนะครับ165คะแนนนะ อะไรลงได้ก่อนลงได้เลยนะฮะ อันนี้ก็ลงไปเลยนะครับต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟ ก็เล่นไปนะวันละ10รอบ10รอบไล่เก็บเหรียญแฟตไปเรื่อยนะฮะ เดี๋ยวพอถึงเวลานะครับไอ้โปเกมอนที่คุณจะแลกแฟต มาแล้วเหรียญคุณไม่พอนี่คุณไม่ต้องมาร้องนะฮะพอแค่นี้เลยนะครับโอเค วันหนึ่งก็เล่นด่านตรงนี้ได้ประมาณ 10-20 เหรียญนะครับ15เหรียญอะ แล้วก็ไปข้ามเซิร์ฟทีมข้ามเซิร์ฟอีกประมาณ5เหรียญ จะจบแล้วครับ ก็ได้มาหลายเหรียญอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็น โอเค เลเวล93เท่ากันนะแต่ว่า พลังเราสูงกว่านะครับ ยอดเยี่ยม จำที่สุดนะครับโหดจัดนะฮะมาไปเลยนะครับ โปเกมอน1นะครับผม ชื่อ ID แล้วนะ <laughs> ชื่อตัวละครเรานะ โอเคเรียบร้อยครับแพ้ไป <laughs> เจอ เกรีน่าเขานะครับเถื่อนจัดเลยนะฮะ ต้องยอมเขาไปนะให้เขาไปเลย โอ้ มีคนทักมานะฮะ สะดวกแชทไหมครับน้องแมว แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวตอบนะฮะขอสู้ก่อน โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับได้มา10เหรียญนะครับผมไปลง เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ ป่าไม้นะป่าไม้เฮชูมแล้วกัน ตอนนี้ได้มา195คะแนนนะครับคะแนน ภารกิจสนุกมันได้มาเยอะมากนะฮะ เราก็เล่นไปนะครับ เขาเรียกว่าตามที่เราสามารถเล่นได้นะครับไกลสุดของผมอะแค่ด่าน38เองนะครับ มากกว่านี้ไปไม่ไหวแล้วนะครับเพราะตัวละครเราไม่สุดนะยังไม่เก่งพอเนาะ โอเคนะครับ จัดไป เรียบร้อยนะฮะล่วงไปเลย ด่าน30แล้วครับเหลือตัวเดียวด้วยนะฮะไปกันต่อครับยังไหวอยู่นะ โอเคด่าน31นะครับ ผมว่าน่าจะจอดด่านนี้แหละ เพราะว่าผมยังไม่ได้ตีเลยได้ตีแล้วครับ เรียบร้อย แล้วยังไงครับ แล้วยังไงครับ ไม่มีชาครับ เราจะไม่ติดสภาวะผิดปกติอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะเราถึกทน และแรงด้วยนะครับ <laughs> ตาแล้วตาผมสวนบ้างเรียบร้อยนะครับผมอย่าให้ได้สวนนะฮะ ถ้าสวนแล้วคุณจะร้องนะครับด่าน32นะครับผมไปกันต่อเลยนะครับ ก็ตีไปเลยครับ ตีเลย AI มาเล่นให้นะ เราแค่นั่งดูมันเล่นนะครับอยู่ที่ตัวละครเราอะถ้าตัวละครเราปั้นมาดีอะนะครับ AI มันไงมันก็เล่นชนะอยู่แล้วใช่ไหม ลุยกันนะครับ นี่เรียบร้อยครับด่านถัดไปนะฮะน่าจะ33ป่ะ33นะครับผมมีคาเซเลียมีเลจิกิกันแล้วก็มีเซราบีนะฮะโหซับช่วยทั้งนั้นเลย <laughs> มา ตัว damage ไม่มีเลยแล้วจะเล่นมิวทูกรอบมันได้ยังไง โดนไปดิ มิวทูกรอบผมไม่ธรรมดานะครับผมนี่โดนเอ้ย บ้าเอ้ย นี่ล่ะโดนไปดิ ไม่ต้องมาเศร้านะฮะ <laughs> มาดิ มาดิ ยังไง ตอนนี้พลังผมก็ 8.7 กว่าๆแล้วนะเกิน 8.7 ล้านไปแล้วนะครับเป้าหมายถัดไปก็คือ9ล้านเนาะอีกแค่ประมาณ250,000 200,000 กว่าๆเองนะครับไม่เยอะ ผมว่าผมเก็บแป๊บเดียวไม่นานหรอก ไม่น่าจะถึงเดือนนะ แต่ว่าช่วงนี้พลังมันขึ้นช้านะครับ มันขึ้นทีละ 3-5 หมื่นต่อวันเองไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนขึ้นที 8-9 หมื่นแสนหนึ่งนะฮะ ก็ตามของแหละนะฮะ VP 0เนี่ยมันจะได้ของน้อยนะครับ มันต้องอาศัยกิจกรรมนะครับ ถ้าฟาร์มในแต่ละวันเนี่ยมันจะได้ของไม่เท่า VP เนาะ เพราะว่ามันมีจำกัดในการเล่นสมมติเล่นด่านนี้ได้3ครั้งอะไรเงี้ย พลังกายก็ซื้อได้แค่ครั้งเดียว ถ้า VP สูงก็ซื้อได้เยอะนะ ก็มีสิทธิ์ได้เล่นผ่านด่านมากกว่า ก็รำคาญเลยไอ้ไลโคเนี่ยนะฮะแต่ไลโค master เก่งมากนะ เฮ้ยอะไรวะ ไม่ได้ตีเลย เฮ้ยนี่เล่นอะไรวะตัวเดียวมานานแล้วนะ <laughs> นี่ผมเล่นมิวทูกรอบมาตั้งแต่ด่านที่ 29 30 นะ โซโล่มาเองเกือบ10ด่านแล้วนะครับ ตัวคนเดียวอ่ะนะฮะ เพื่อนตายกันหมดนะครับไม่เหลือใครเลยนะฮะ ยังเก่งอยู่เลยนะ แม่ง meta จริงๆเลยตัวนี้แบบเถื่อนจัดนะฮะนี่ล่ะโดนไปดีครับเข้าหน้าสั่นนะบอกแค่นี้นะ อะไรเอ็มลิสเอ็มลิสไม่เอานะ เองตัวเดียวไม่รอดหรอกเอ็มลิสเอ็มลิส โอเคด่านที่37อ่ะมาแล้วครับโอ้โหเจอแล้วครับ โดนแล้วครับโดนลุมอุ้ย ตายเลยครับเรียบร้อยโอ้โหเจอสายฟ้าของเลฟกระชูไปเกือบตายเลยนะฮะ อ่ะก็ถือว่าทำได้ดีนะแบกคนเดียวมาเกือบ10ด่านนะฮะ สำหรับมิวทูเกราะเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดอื่นกันต่อนะครับ ยังพอมีเวลาอยู่นะครับจริงๆมันก็น่าจะเล่นได้อีกเยอะนะครับ จริงๆผมยังเหลือพวกต่อสู้สหงสหพันธ์อีกนะ ยังไม่ได้ลงด้วย พันธไมตรีก็ เฉยๆอะไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บแต้มช่วงหลังๆแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวไล่เล่นไปต่อนะมีท่ามันตรานะที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับ มีท่ามันตรา ส่วน relic เนี่ยคือ auto ไปแล้วนะฮะ เอ้า relic เหลือ44ครั้งเหรอเอาแสดงมัน auto ให้ไม่หมดเว้ยมัน auto ให้แค่56ครั้งเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว44ครั้งนี้ผมไปเล่นเองก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมลง อันตราก่อนแล้วกัน ด่านนี้ไหม24นะครับ เขตอะไรก็ไม่รู้อะเขตช่องเขาขาดมั้งอันเนี้ย เลเวล24เนาะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับ ก็สูงสุดคือเลเวล26นะยังไม่ได้ลองเลยนะฮะไอ การ์ดเขียว กับการ์ดส้มนะเลเวล26นะยังไม่ได้ลองเลย จริงๆมันไม่ได้ยากนะ ก็พยายามเล่นให้หมดทุกใบที่มีแล้วกันนะ ก็เลเวลสูงสุดที่อัพได้นะครับในบริเวณคือเลเวล 1,000 นะตอนนี้ผมอัพไปแค่เลเวลหลักร้อยโคตรน้อยเลยนะฮะ ของมันไม่มีนะครับเราได้รับบัตรแค่วันละ3ใบนะ สายฟรีนะ VP0 ได้แค่วันละ3ใบกว่าจะเก็บได้กว่าจะอะไรได้ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อ่ะ ง่ายนะ นี่ครับมียักษ์ส้มร่างสัตว์นะครับที่เปลี่ยนร่างแล้วนะ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ เรจิ ล็อกนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นนิวล่านะฮะนิวล่าเฉยๆนะตัวนี้ไม่ใช่มานิวล่านะ โอเคเรียบร้อยดีนะฮะ อ่ะตีเลย ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเซอร์ไนท์กันนะครับน่าจะเป็นคลิปถัดไปมั้ง นี้บอกไว้ก่อนเลยนะเพราะจริงๆก็บอกตั้งแต่วันที่1แล้วนะครับมันมีโปเกมอนเซอร์ไนท์แจกอยู่ใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไงเนาะ อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ได้ของมานะครับช่องเขาขาดเลเวล24นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นการ แข่งเหมืองแร่นะครับเอ้ยเหมืองแร่สู้ได้นี่ โอเคเลยนะครับเพราะว่า stat พลังเนี่ย มันไม่ได้เยอะมากนะ ลองดูแล้วกันนะครับ สบายนะผมว่าแถวแรก4ตัวนี้น่าจะเก็บได้หมดนะ อันนี้มัน auto เล่นให้นะขี้เกียจเล่นเองนะครับ ลดเวลา โอเคมาถึงตัวสุดท้ายจริงๆด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายเขาก็เก่งเหมือนกันนะ โอเคเรียบร้อยครับก็ชนะครบ10คนนะฮะ อ่ะรับของรางวัลกันไป โอเคเดี๋ยวผมไปลงสหพันธ์กันดีกว่านะครับผม ก็ไม่ได้ลง ตั้งแต่เดือนนี้มายังไม่ได้ลงสหพันธ์เลยนะโอเคไปลงสหพันธ์กันครับ ตอนนี้พลังก็ 871 นะครับผม น่าจะลงสาพันธ์ได้นะ เดี๋ยวผมไปลงสาพันธ์นะครับ ลองจับคู่ดูนะ ไม่รู้นะครับ ก็จะเล่นสัก3รอบแหละนะครับ ขั้นต่ำนะ โอ้โห มาไวเว้ย โอเค น่าจะไหวอยู่นะ 2 ตัวเหรอ 2 ตัวก็คงต้องส่ง 2 ตัวนี้แหละ อันนี้ได้3ใช่ไหม เดี๋ยวผมสลับทีมดีกว่า รอบหน้านะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าสลับทีมนะฮะ เดี๋ยวเอาชุดใหญ่มาอยู่ข้างหลังนะ เอาชุดนี้มาอยู่ตรงกลางนะ ชุดแรกก็จะเป็น ใต้ดินนะครับ ประมาณนี้ ลองดู คิดว่าน่าจะได้นะ 50 หรือ 30 คะแนนนี่แหละ โอเค มันปรับเลเวลเป็น 50 ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ยังมีโอกาสชนะนะครับ คะแนนผม 1,680 นะครับ คะแนนมันโดนลดลงมานะ หลังจากที่ทำการรีซีซั่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องไล่เก็บใหม่นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราได้มา 60 คะแนนนะ ชนะได้ 60 นะครับ แพ้จะแต้มลบ 30 นะ เดี๋ยวจัดทีมกันแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจัดขยับตัวแป๊บนึงนะ โอเค จับคู่ใหม่นะครับ แล้วก็จัดทีมใหม่แล้วด้วยนะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้คู่ต่อสู้คนไหนนะครับ มาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะ ก็ สู้ไหวแล้วสบายๆ นี่ชุดใหญ่ผมไว้สุดท้ายเลย <laughs> โอเค มาลุยกันนะครับ เต็มที่ มาครับ เขาพร้อมแล้วล่ะ ชื่ออะไรหนูเฮียกเหรอ <laughs> อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ ใช่ไหมหนูเฮียกปะ โอ้ ตั้งชื่องงมาก โอเค จริงน้องกดยอมแพ้ตั้งแต่ข้างนอกเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วกด โอเค นี่ทีมบิน เสียดายไม่มี master ถ้ามี master มันคงเท่น่าดูอะนะครับ ผมก็คิดว่าเขาคงจะลองสู้ดูนะฮะ ลองให้เขาออก skill ก่อนแล้วกันนะ เราก็ เขาเร็วกว่าเรานะเนี่ย ใช่ไหมเมโดเอต้า speed 8,000 โอ้ย speed 8,000 เหมือนกัน 7,000 อิซาดอนเขาอะ อิซาดอนเขาก็ 6,000 กว่านะ ปล่อยเขาออก skill แล้วกัน แล้วก็นั่งมองนะ ตาปริบๆ เฮ้ย หลับเฉยเลยว่ะ เฮ้ย ทำมาเล่นไป โอเค ชนะครับ ได้ 60 คะแนน อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สู้ไปเรื่อยๆเลย เหมือนเซิร์ฟ 700อะผมเล่นยันเลื่อนขั้นเลย อันนี้อีกหลายนัดอยู่นะ อีกหลายเกมอยู่นะครับ ต้องการ 2,400 ผมได้ 80 1,800 65 30 66 36 67 42 68 48 69 54 60 เป็น 60 ต้องเล่นทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ โอ้โห อีกตั้ง 10 เกมเลยแล้วเนี่ย โอ้โหเจอของจริงว่ะ นะครับผม อ่ะไม่เป็นไรเจอของจริงก็ต้องลองดูครับ ไม่ไหวก็แค่พักครับไม่มีอะไรมากโอเคลองดูแล้วกันอ่ะลองดูครับ ก็อย่างน้อยก็ลองเล่นให้ครบกี่ครั้งอ่ะ3 ครั้งใช่ไหม อ่ะลองดูครับ ไอ้ดีนี้ก็พลังก็ขึ้นอยู่นะครับขึ้นเรื่อยๆทิศแมวนะฮะสวัสดีครับคุณทิศแมว โอ้โหแล้วคุณก็ master ด้วยผมธรรมดานะฮะแล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย เอ้ย เหนียวอยู่นะ เอ้ยโหโดน skill นี้โอ้โหผมไม่ได้ตีเลยอ่ะ โอ้โห เขาใช้ skill นั้นอ่ะมัน skill โกงของใต้ดินนะที่มันตีแล้วมันจะตีได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ skill แรกอ่ะ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ต้องยอมรับความจริงนะฮะว่าเขาเก่งกว่าเราเยอะนะครับดูแต่ละตัวเขาดิแล้วดูตัวเราเลยแต่ละตัว <laughs> ธรรมดาธรรมดานะครับผม โอเคจบนะครับต้องยอมไป อ่ะก็เล่นครบ3 ครั้งเดี๋ยวผมเล่นสักหน่อยได้ไหม มันเร็วอ่ะมันเร็วไปอ่ะยังไม่รู้สึก ความมันเลย อ่ะโอเคนะครับเขามาแล้วนะฮะ เอาละครับผม ผมลงไปทีมพลังจิตดีกว่านะอยากลองนะครับมาดิ ก็มาเลยครับผมนี่ออกผมจะลองเล่นสายแทงดูนะครับ มาลุยนะครับผมอันนี้เป็นเกมที่4นะครับ เราจะลองลงดูนะครับผมว่ายังไงนะฮะอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผม อ่ะลุยกันเลยนะครับ เขาเร็วกว่าเรานะ เอ้ยเขาเร็วกว่าเราใช่เขาเป็นยูโนวาด้วยนะโหแล้วเราเอาใต้ดินมาสู้ยูโนวาจะไหวไหมวะเนี่ย รู้ผมปาเบอร์รี่ใส่ก่อนเลยกัน โอ้ย cooldown นานเกินนะฮะมา ไฮยาโตะนะฮะโอ้โหให้ผมตีบ้างเหอะไฮยาโตะ โอ้โหไม่ได้ตีครับเขาตีสองครั้งต่อเนื่องเลยจบเรียบร้อย แพ้อันเนี้ย speed up ด้วยตีเสร็จ speed up โอ้โหไม่ได้ตีอีกแล้ว โอเคเสียเวลาครับ แม่ เจอดักทางซะแล้วนะครับ จะไหวไหมวะเนี่ย โอ้โหแล้วเจอทีมไฟเขาอีกอะ โอ้โหไฟกับพลังจิตจะรอดไหมเนี่ยโอ้แล้วเขาเร็วกว่าเราเลยนะ speed เขานี่เกือบหมื่นนะฮะไม่เป็นไรช่างมัน มันไม่ได้สวยหรูทุกเกมหรอกนะครับ ตั้งแต่ รวมเซิร์ฟมาเนี่ยผมไปเล่นต่อสู้ PK มาแค่ครั้งเดียว นะครับเพื่อเอาอันดับขึ้นมาจากอันดับหมื่นกว่าแล้วผมก็ไม่เคยเข้าไปเล่นเลยนะเพราะดูจากทรงแล้วแม่งเถื่อนจัดนะครับ <laughs> พอรวมเซิร์ฟแล้วมันเก่งขึ้นเยอะเลยแต่ละคนเข้ามา อ่ะโอเค ไหวไหมวะเนี่ย เข้าเนื้อเลยว่ะ โอ้ยจะไหวไหมเนาะ อ่ะไหวไหมไม่ไหวครับโอ้โคตรอึดเลยอะ ยังอึดเลยนะครับผม เจ้ากราดอนนะ โอ้โหต้องยอมครับอ่ะจบ แหม อ่ะโอเค ก็อ่ะ จัดทีมใหม่แล้วกันนะ จับคู่ใหม่ครับผมสลับทีมนิดนึงนะครับ ลองปรับเปลี่ยนดูบ้างนะ อ่ะลองดูครับผมส่ง นี่เลยนะครับกิราติน่าลงนะ ทีม2นี่ใต้ดินนะฮะกับดาวโอนะเอาไปขู่นะฮะ ทีม3ก็ ส่งนี่ไปแล้วกันทีมผสม นี่อย่างฮานะครับ ถ้าอาซิอุสหินปล่อย skill คือไม่ได้ตื่นคู่แข่งยอมแพ้นะครับ พอเข้าเกมมาปุ๊บคู่แข่งยอมแพ้เลย งงเหมือนกัน ฮะเขาน่าจะพิจารณาจากเขาแล้วล่ะนะครับ โอเค เป่าเป่าเป่าโอเค โอเคชนะเว้ยได้60คะแนนนะฮะ อ่ะลุยกันต่อนะครับอีกสักตาหนึ่งผมเล่นมากี่เกมแล้ว6เกมนะอ่ะเกมที่7นะครับผมมา สักหน่อยหนึ่งนะ เกมที่7แล้วนะครับ ถ้าดูจากคะแนนเนี่ยก็ต้องเล่น อีก6อีก10เกมอยู่ดีนะเพราะว่าเรามีแพ้ไป3 2 3รอบนะ ก็อีกสักรอบนึงแล้วกันนะน่าจะพอแหละนะครับเล่นมาหลายเกมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีนึงนะครับ มาคิดว่าน่าจะเก็บแต้มได้แล้วเนี่ยโอ้โหลืมใส่เบอร์รี่ แม่งเอ้ยพลาดละ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ลืมใส่เบอร์รี่ครับโอ้โห อ่ะมาครับต่อเลย เขาเป็นทั่วไป1นะเขาเล่นอีกหน่อยหนึ่งเขาก็จะเป็นขั้นกลาง3เหมือนเรานะฮะ เรานี่ก็โดนลดแต้มมานะครับเพราะว่าซีซั่นแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ลงนะแต้มมันก็เริ่มหายไป โอ้ก็เป็น master นะครับ160เลยนะค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ โอ้โหแล้วเขาตีต่อด้วยโอ้โหจบเลยนะฮะ อ่ะไม่น่าไหวว่ะ โดนเลยครับเรียบร้อยเฮ้อ กากจัดนะฮะ จะไปสู้ใต้ดินได้ไงใต้ดินแม่งเก่งกว่าเยอะเลย ถ้าเทียบชนชั้นกันแล้วนะอ่ะมา ขอบ้างนะครับเฮ้ยเลชิกิกัต มาได้ไงวะเนี่ย มาถึงก็เป็นร่าง โอ้ยโอ้ยตีโคตรแรงเลย โอ้ยโหดจัดนะครับ โหตีอย่างแรงอ่ะนะครับผม โดนไปดิโดนไปดิเอาดิเปิดโล่ไปแล้วหนึ่งนะครับ สบาย เอามิดไปดิมิดไปดิ มิดไปดิมิดไปดิยังไง เอ้ยเอาเพิ่มพลังแต่ตายครับ เสียใจด้วยน้อง ทิมตูดครับ <laughs> นี่ไงโดนไปดีโดนไปดีเลือดตึมเลือดตึม เอ้ยเลือดเพิ่ม <laughs> มาครับ โอ้ยโคตรโหดอะไอ้บ้าเอ้ย มองข้ามไม่ได้ครับเรจิกิกัสนี่แม่งของจริงว่ะ ระเบิดเลยครับ โอ้โหระเบิดไม่เข้าด้วยครับ แล้วประเด็นคือเบอร์รี่ใช้หมดแล้วด้วยนะฮะเอาเลยเขาเลือดลดเว้ยเฮ้ยโห แม่งเลือดเต็มไอ้บ้าเอ้ย นี่ไงล่ะเลือดเต็มหมอโดนไปดิ 1-1 ครับจัดไป โอเคเกมถัดไปนะครับสูสีอยู่กับเกมนี้นะเอาให้จบแล้วกันนะฮะ ก็ วันนี้เล่นพันธไมตรีเอ้ยไม่สหพันธ์รอบสุดท้ายอ้าวจบเลยนะครับยังไม่ทันได้สู้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ครับคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับตอนนี้ก็ นี่ยังไม่ได้อัพพลังนะครับผมก็จะอัพ EP หน้านะก็ได้มาประมาณเกือบ 20,000 นะฮะ ก็ 8716 นะครับผมโอเค